สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ทุกท่านนะคะ ยังอยู่กันกับ podcaster โนมีเจ้าเดิมเนาะและเราก็แหมต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้บันทึกเอาไว้เป็นประวัติศาสตร์ส่วนตัวนิดนึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นวันที่รายการออกอากาศ แต่เมื่อวาน สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีเยาวชน แหมถ้าพูดว่าเยาวชนอย่างเดียวเดี๋ยวจะมีคนงอน เยาวชนพ่อแม่พี่น้องนะ ลุงป้าน้าอาหลายคน เดินทางไปรวมตัวกันโดยนัดหมายนะ ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย หลายคนต้องบอกว่ามี มีนะ ต้องมีเป็นอย่างเรามั้งอะ เฮ้ย อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย คืออะไรอยู่ที่ไหนนะคะ เพราะประเทศไทยมีอนุสรณ์สถานเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ทีนี้เราก็จะจำอย่างเดียวเลยว่าอนุสาวรีย์นี้อยู่ใกล้กับโรงเรียนสตรีวิทยานะคะซึ่งก็อยู่ใกล้กับแมคโดนัลล์ดังนั้นถ้าท่านหิวเป็นที่พึ่งยามยากท่านได้นะ นอกจากนั้นยังใกล้กับแหล่งสถานบันเทิงอย่างตรอกข้าวสารนะคะ หรือสี่แยกคอกวัวนะคะ และสมัยก่อนถ้าเกิดท่านถูกหวย <laughs> อันนี้เมาส์หน่อย ถ้าท่านถูกหวยแถวนั้นน่ะท่านจะต้องไปขึ้นเงิน แต่เดี๋ยวนี้สำนักงานสลากกินแบ่งเขาก็ถ้าจะไปถูกหวยนะ คุณต้องย้ายไปที่อื่นแล้วอยู่ตรงแถวอะไรสนามบินน้ำ something like that นะคะก็ <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลไม่เกี่ยวกับความเป็น Minimalist ของเราเลย แต่ต้องเมาส์ซะหน่อย คือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะวันอาทิตย์เราเชื่อว่าหลายคน ถ้าท่านฟังพอดแคสต์ท่านน่าจะเป็นคนชอบสื่อเสพสื่อทุกประเภท ตั้งแต่ข่าวนะคะ ไปจนกระทั่งเราก็ไม่แน่ใจดูภาพยนตร์ดูอะไรไปเรื่อยเนาะ แต่ว่าเราคิดว่าหลายคนฟังอยู่เมื่อวันอาทิตย์น้องมีจะบอกว่าเฮ้ยตอนฟังอ่ะเราเกิดความรู้สึก Amazing มากว่าหลายคนเรารู้จักอ่ะนะคะ อันนี้เหมือนแบบเรารู้จักดาราแล้วแบบตื่นเต้น คือหลายคนเป็นนิสิตนักศึกษาที่เราเคยคุยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านเคยตามรายการเขาดาวจะทราบได้ว่าน้องมีเองเคยสัมภาษณ์เพนกวิน หูสมัยนั้นเพนกวินนี่ก็ดังแล้วนะ คือเราจำได้ว่าเราขอสัมภาษณ์เขา พอเหมือนกับประกบสัมภาษณ์เขาเลยว่าเอ๊ะเพนกวินก็เหมือนจะเขาจะรู้งานนะบอกเนี่ยมีคนเดินตามครับอาจารย์ เราก็แบบเฮ้ยไหน <laughs> ซ้ายขวานะ แล้วก็เหมือนเขาจะรู้เองว่าเป็นใครยังไง แต่จุดหนึ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์เพนกวินนะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ฝั่งไหนก็ตามแต่นะ เฮ้ยเราบอกได้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กฉลาดอืมคือเขาจะเล่าว่าเขาได้รับรางวัลเรียนดีมาตั้งแต่เด็ก หรือแม้กระทั่งมีโรงเรียนที่พยายามจะซื้อตัวเขาอะไปตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็ถ้าไปดูประวัติไปดูอะไรเนี่ยคือโอ้โหเรื่องการเรียนนี่ไม่เป็นรองใครนะคะ แล้วก็เขาก็มีเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเข้าธรรมศาสตร์ เพราะเขาจะเล่าขำๆว่าที่จุฬามีเนติวิทย์แล้วไงอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์ยังไม่มีใครผมก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเข้าไปละกัน หมายถึงว่าเด็กที่เป็น activist นะสมัยนั้นเนาะ ก็เป็นเรื่องราวต่างๆมาก็แน่นอนเราจะเห็นเพนกวินนะคะ แต่ว่ายังมีเด็กคนอื่นๆที่แบบอ้าวเราเคยเห็นอยู่ในชั้นเรียน เฮ้ยวันนี้เธอขึ้นเวที เราตื่นเต้นมากเลยเราแบบว้าวนะคะ <laughs> ใช้คำนี้เหตุผล อย่างย้ำอีกทีนะคะคือเดี๋ยวรายการนี้จะกลายเป็นรายการการเมืองไปเสียเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราพยายามเปรียบเทียบตัวเองกับเด็กพวกเนี้ยประเด็นคือถ้าเราอายุเท่าเขาอะน้องหมีไม่กล้านะขึ้นเวทีคนต่อหน้าคนเป็นหมื่นปรากฏว่าเราพอดูเขาอะเขาไม่เพียงแค่มั่นใจมากเวลาเขาพูดแต่ยังมีโจ๊กมีอะไรคือโอเคอาจจะเตรียมตัวมาก่อนหรือว่าหลายคนนะนี่พูดกันตามตรงนะเขาก็ไปกันมาหลายเวทีละอย่างไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะด้วยบ้านเมืองหรือประเด็นใดก็ตามเรารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กพวกนี้มีความกล้าแสดงออกมากนะคะตั้งแต่ระดับนักศึกษาไปเนาะแล้วก็นักเรียนมัธยมโอ้โหแบบเรานึกถึงตัวเองจริงว่าเฮ้ยเราเหมือนกับเป็นพวก outdated น่ะคนที่ตกยุคตกสมัยไปแล้วทุกท่านกว่าจะใช้ความกล้าตัวเองในการที่จะมาสอนหนังสือนี่ใช้เวลานานมากนะปรากฏว่าเด็กยุคนี้โอ้โหขึ้นปุ๊บจับไมค์คว้าไมค์โอ้เรียบร้อยนะคะก็ถือเป็นสัปดาห์ที่ผ่านไปแล้วเราต้องบอกว่าหลายคนที่เรารู้จักนะแหมพอจะเมาปุ๊บยาวเลยบางครั้งที่จะเห็นในชั้นเรียนเนี่ยเขาเป็นอีกคนหนึ่งนะคือเป็นคนที่เรียบร้อยนะคะเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แสดงออกมากแต่เมื่อใดก็ตามที่เรายื่นหยิบยื่นโอกาสยื่นเวทีให้กับเขานะอย่างเช่นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏขึ้นไปแบบโอ้โหโดดเด่นเรียกได้ว่าเยี่ยงดาวสภาก็เป็นได้แต่อย่างเพนกวินเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาแบบโอเคอ่ะคือเป็นเด็กฉลาดนะแต่ว่าอ่ะทั้งหมดทั้งมวลก็คิดว่าถ้าท่านเห็นเนาะนี่ขอเมาส์ในเชิงอาจารย์หน่อยตอนนี้มีแบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วก็ไม่นับกลุ่มที่เฉยๆนะน้องหมีอาจจะถูกนับเราไม่แน่ใจว่าเราควรจะถูกนับเป็นกลุ่มไหนดีคือเขามีการลงชื่อเนาะลงชื่อกลุ่มนึงก็คือเรื่องของการสนับสนุนกลุ่มนักศึกษาว่าเอ้ยอยากให้ฝั่งรัฐบาลเนี่ยอย่าไปทำอะไรนักศึกษาอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็กลุ่มหนึ่งก็มีลงชื่อกัน สามถึงสี่ร้อย คนแล้วเห็นได้ข่าวนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ จะเหมือนกับต่อต้านนั่นแหละบอกว่าเอาให้ตำรวจหรือว่าฝั่งทางทหารการเมืองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสามารถจัดการกับนักศึกษาได้ในกรณีที่มาทานโทษนะคะมีการทำอะไรบางอย่างที่ไม่เหมาะสมนะคะประเด็นก็คือตอนนี้มีสองกลุ่มชัดเจนตอนแรกถ้าท่านเผลอนะท่านจะลงชื่อผิดนะเราไปดูอันนึงที่แบบเป็นกลุ่มเหมือน against นักศึกษาว่ายังไงถ้านักศึกษาทำอะไรที่เขามองว่าผิดในมุมของเขานะคือไปปุ๊บเราก็แบบเอ๊ะฉันอ่านชื่อผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่างชื่อบางชื่อเนี่ยเราอาจจะพูดได้อย่างแบบนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์เราก็จะรู้ว่าแบบอ่ะนายแพทย์ตุลนี่เขาจะเป็นเหมือนกับฝั่งเอ่ออีกฝั่งนึงเอ๊ะฉันอ่านผิดหรือเปล่าเออแล้วอ่านผิดจริงๆตอนแรกอ่ะนึกว่าให้ลงชื่อเหมือนกับ support นักศึกษาแต่ปรากฏว่าอ๋อตอนนี้มีฝั่งอีกฝั่งนึงทำขึ้นมาแล้วนะก็ฝากทุกท่านน่าจะไปลงชื่อท่านดูตามาตาเรือคนนิดนึงเฮ้ยส่วนตัวและก็อยากจะฝากบอกเหมือนกันนะฝั่งที่จะให้ลงชื่อประเด็นไหนก็ตามการลงชื่อนี่ไม่ได้ลงง่ายๆนะฮะลงค่อนข้างยากเหมือนกันคือเราพยายามหาว่ามี Google Form มีช่องทางไหนปรากฏไม่มีแล้วส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่เล่น Facebook จริงดังนั้นเราสังเกตได้เลยว่าใครที่ลงชื่อไปเนี่ยก็ถามว่ามีหลายคนไหมที่เรารู้จักวงเล็บทางเดียวโอ้ยเป็นทางนั้นนะทุกท่านมีเพื่อนตัวเองมีอะไรคือเต็มไปหมดนะที่ลงชื่ออันนี้คือเชิง support นักศึกษานะแต่ถ้าเป็นต่อต้านนักศึกษาเนี่ยยังไม่มีคนที่รู้จัก เอาใช้คำว่าต่อต้านเดี๋ยวเขาหาว่านั่นเราหมายถึงว่าถ้านักศึกษาทำอะไรผิดเอออะไรอย่างนั้นน่ะอีกฝั่งนึงอ่ะแต่เราจะจำนามสกุลได้อ่ะแล้วจำชื่อเขาได้แต่ว่าไม่มีคนที่เป็นเพื่อนเราซึ่งเราควรจะแปลกใจไหมเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็เป็นอะไรที่แบบเออตอนนี้มีสองฝั่งแล้วก็แต่ส่วนมากก็ยังคงไม่ได้ลงชื่อนะคะซึ่งอันนี้ก็อยากจะฝากอย่างที่บอกอีกครั้งว่า ลงชื่อไม่ใช่ลงง่ายพูดจริงนี่พยายามหาแล้วเราจะต้องไป inbox อะไรยังไงแบบงงไปหมดนะคะโอเคทีนี้ผ่านไปประเด็นก็คือสัปดาห์นี้เราก็วนเวียนเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาแล้วก็เลยมีเรื่องประทับใจเยอะมากที่เกิดขึ้นนะทุกสัปดาห์มันมีอะไรเยอะแยะเสมอเพราะช่วงนี้งานยุ่งจริงๆเราอ่ะจะต้องเจอกับพี่แพทวงเคลียร์ในรอบสัปดาห์นี้โอ้ยตื่นเต้นมากก็คือตั้งแต่คุยกันมายังไม่เคยปะทะกับพี่แพทโดยตรงแต่คุยผ่านเลขานะคุยผ่านคนที่ทำงานที่บริษัทเขาคือต้องบอกว่าพี่แพทเนี่ยอันนี้เมาส์ไปเลยชีวิตแกมีสองสองด้านนะสองโลกโลกที่หนึ่งก็คือเป็นเหมือนในฐานะศิลปินของแกรมมี่ใช่ไหมคะซึ่งเราเข้าใจว่าแกรมมี่ก็จะมีบริษัทย่อยออกไปอีกนะคะแล้วก็อีกฐานะหนึ่งคือพี่แพทเนี่ยมีบริษัทเป็นของตัวเองเพราะเขาเป็นสถาปนิกเนาะเขาก็จะเป็นบริษัทอะไรสักอย่างเนี่ยดังนั้นเวลาติดต่อถ้าจะรับงานแยกเนี่ยพี่แพทเขาก็จะรับอีกอันหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราก็ติดต่อไปว่าจะให้มาพูดคุยกันหน่อยกับนักศึกษาอะไรเงี้ยปรากฏว่าพี่แพท say yes นะคะแล้วเราเองนั่นแหละเป็นคนบอกว่าเฮ้ยเรามีงบประมาณเท่านี้พี่แพทเขาไม่ว่าอะไรเลยคือเขาบอกเขาว่างเดี๋ยวเขามาให้เราก็แบบโอ้ดีใจแต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยนะเสร็จปุ๊บน้องหมีเองค่ะเริ่มจัดการเหมือนใส่เงื่อนไขให้พี่แพทเยอะขึ้นคือรู้สึกสงสารนางมากตอนนี้นางยังไม่รู้นะเดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วจะบอกนางทีคือเราก็ไปฟังพอดแคสต์คือต้องเตรียมตัวเนาะเหมือนกับว่าต้องรู้เขารู้เราเฮ้ยพี่แพทเป็นยังไงเพราะว่าจะต้องคุยกันนู่นนี่นั่นก็พอฟังก็รู้อ๋อพี่แพทชอบอ่านหนังสือแล้วเขาก็แนะนำหนังสือแบบ you are a bad ass แล้วอีกเล่มนึงก็เหมือนแบบมีของดีต้องขโมยจากคนอื่นต้องให้คนอื่นขโมยอะไรประมาณเนี้ยเราก็อ่ะเมมไว้สองเล่มนี้แล้วรู้ว่าพี่แพทเป็นคนอ่านหนังสือภาษาอังกฤษส่วนตัวเราเนี่ยเราไม่สนใจเลยว่าพี่แพทชอบอ่านหนังสือแบบไหนเราเอาแบบของเราเลยคือส่วนตัวเนี่ยชอบมาคอมแกลดเวลไม่แน่ใจมีใครเป็นแฟนคลับคุณมาคอมแกลดเวลป่ะนะล่าสุดออกหนังสือมาอีกแล้วนะคะก็เลยเอาเล่มนี้ซื้อแอบซื้อให้พี่แพทอันนี้แอบบอกก่อนเลยนะและที่เหลือหนังสือที่พี่แพทแนะนำเราก็ไปซื้อเป็นของขวัญเพื่อให้นักศึกษาที่เข้ามาฟังแบบตอบคำถามอะไรเงี้ยเป็นอะไรสนุกๆนิดหน่อยนะคะแล้วก็ คือเรารู้สึกว่างานเนี้ยอยากให้คนมาแล้วมีความสุขทั้งเราด้วยนะทั้งพี่แพทซึ่งตอนนี้พี่แพทงานหนักมากนะหลังจากที่เราแบบใส่โครมโครมเข้าไปแล้วยังไม่รู้ตัวเนี่ยแล้วก็คนมาร่วมงานก็เลยแบบไปซื้อเหมือนกับมีเด็กแต่เขามีกล้องโพลารอยด์ละน้องที่ทำงานด้วยกัน แล้วเราก็เลยบอกเฮ้ยถ้างั้นซื้อฟิล์มโพลารอยด์มาด้วยเดี๋ยวจะถ่ายปังปังปังแล้วลืมคิดไปทุกอย่างลืมคิดถึงการเว้นระยะห่างทุกอย่างก็อย่างที่บอกยังไม่ได้บอกพี่แพทแต่เราเชื่อว่าถ้ามีคนได้ถ่ายหนึ่งคนคนอื่นก็จะอยากถ่ายเราเลยบอกว่าซื้อเผื่อมาก่อนจะมีคนมาร่วมงานประมาณ ห้าหกสิบ คนนะคะแล้วก็ซื้อเผื่อซื้อเผื่อแล้วก็ถึงเวลาถ้าถ่ายแชะได้สมมติอนุญาตอาจจะยืนห่างนิดนึงหรือนู่นนี่นั่นก็จัดการซะแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะ happy วงเล็บรวมทั้งเรานะก็ หานักศึกษามาฝึกงานมานู่นมานี่มาช่วยกันปรากฏว่าเชื่อไหมทุกท่านเราก็พูดถึงเรื่องของค่าตัวพี่แพทอะไรตามปกติเนาะอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะคะคือเหมือนกับงานเข้าแต่เป็นงานเข้าแบบมหามงคลยิ่งก็คือว่าผู้จัดการพี่แพทบอกว่าขอโทษนะครับนะนี่เลียนเสียงก็คือพี่แพทอะประสงค์อยากที่จะมอบเงินมูลค่าจำนวนหนึ่งเลยแหละนะหลายหมื่นบาทให้เป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาอาจารย์คิดว่าจะมอบกี่ทุนดีนะตอนแรกก็บอกเอ้ยแบ่งเป็นสักห้าทุนไหมก็เหมือนเถียงกันไปเถียงกันมาว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเหมาะให้นักศึกษาถ้าเราซอยย่อยเยอะจะได้หลายคนแต่ก็อาจจะแบบเงินไม่เยอะอะไรเงี้ยก็จนได้ที่ลงตัวนะเราก็เลยแบบโหพี่แพท พี่แพทนี่แบบคือมาก็มาแบบไม่คิดตังค์นะท้ายที่สุดแล้วเนาะแถมยังมอบสตางค์ให้อีกนะคะก็ไม่รู้จะแบบ ใช้คำพูดว่าอะไรดีก็เลยคนน่ะมันอึดอัดส่วนตัวเนื่องจากตัวเองไม่ได้เล่นเฟซจริงไงจะชมตรงนั้นก็เดี๋ยวแบบคือจะอวยอะว่างั้นอะปรากฏว่าก็เลยบอกอึดอัดมากเลยบอกเพื่อนตัวเองสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยเฮ้ยพวกแกแบบว่าพี่แพทอย่างนี้เพื่อนก็เหมือนกับอวยพรคืออวยกันเองบอกเอ้ยแกพี่เขาน่ารักเนอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องชื่นชมแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจนะคะประเด็นถัดไปก็คือว่าเพื่อนเนี่ยก็เริ่มรู้ว่าเราอ่ะกำลังเครียดนะว่ากันตรงๆเครียดเรื่องงานว่าเราจะต้องหาศิลปินอะไรเงี้ยมาทำงานกับเราค่อนข้างเยอะอันนี้คือเป็นเรื่องงานจริงๆอะนะเราบอกอู้เราจะไปรู้จักใครเราไม่ได้อยู่ในวงการนะคะเกิดมาไม่เคยเดินเท้าเหยียบเข้าไปในแกรมมี่อะไรเงี้ยหรือ อาร์ เอส และอื่นๆซึ่งตอนนี้นะปรากฏว่าเพื่อนซึ่งทำงานหลากหลายในวงการก็อยู่ติดต่อมาบอกเอาไหมคือสุดท้ายเราต้องขอบคุณว่าเหมือนเขาก็เห็นความตั้งใจเราอย่างนี้แล้วกันคนก็มานึกถึงเราไงว่าเฮ้ยช่องทางโดยที่เราไม่ต้องบอกเขานะคะเหมือนช่องทางไหนได้เฮ้ยเธอเอาไหมเดี๋ยวเราติดต่อให้เราก็แบบเอาพูดกันตรงท่านน้ำตาจีไหลเออแล้วสุดท้ายก็มีคนติดต่อมาให้เยอะแยะจนกระทั่งมีเคสหนึ่งซึ่งแบบอยากอุบมากแต่เคสเนี้ยเป็นคนที่เราชอบแหมใช้คำ keyword นี้นะไหมเป็นไอดอลนะเป็นไอดอลแล้วเป็นคนที่เราชอบนะคะได้คิวซึ่งเราก็ถามมาขอโทษนะคะถามบริษัทเขา rate ราคาเนี่ย <laughs> รับบรรยายด้วยเหรอคะเขาบอกว่าจริงๆไม่ได้แต่ว่าน้องอะ request มาว่าอยากมางานนี้ซึ่งน้องจะไม่ได้มาเลยถ้าไม่ได้มีคนช่วยก็คือเป็นเหมือนกับที่ปรึกษาของน้องซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลทุกท่านทำเพื่อเรื่องงานนะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเลยเนี่ยคือไม่ได้ค่าตอบแทนไม่ได้อะไรแต่มันฟินมันฟินที่คนน่ะช่วยเหลือเราเยอะมากนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งตอนนี้หลังจากมาทำงานฝั่งบริหารกลายเป็นว่ามันเครียดมันเยอะเนาะจะใช้ความเครียดเลยแต่เรารู้สึกว่ามัน challenge คือมันมีบางอย่างที่เครียดเยอะแล้วรู้สึกว่าโอ้ยมันคือปัญหานะคะกลายว่าตอนนี้ทำงานที่คณะรู้สึกเบื่ออุ้ยจริงๆ <laughs> เหมือนเจออะไรใหม่แล้วรีบพุ่งกระโจนเข้าใส่แล้วแบบ non stop อะแต่อาจจะเป็นเพราะว่านิสัยเราขี้เบื่อพูดงี้กับทุกท่าน ก็เลยกลายว่ามานั่งคุยกับท่านว่าเฮ้ยมันน่าสนใจดีนะถ้าเกิดกรณีทุกท่านรู้สึกเบื่อในงานตัวเองเราคิดว่าท่านควรจะหาอะไรใหม่ๆที่มัน challenge จริงๆนะคะและวันนี้ก็เลยจะมาพูดว่าเออที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาคือเรารู้สึกดีใจมากว่าวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเออฉันรู้แล้วว่าคุณค่าของงานที่เราทำไปทุกวันทุกวันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนถ้าเราคิดถึงเรื่องของประเด็นคุณค่าเนาะแต่เดิมเบื่อมากกับการที่เป็นแค่คนสอนหนังสือเพราะว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยเราไม่รู้เด็กจะได้ไปใช้ในชาตินี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย คือมันก็เป็นเรื่องที่ถ้าอ่านหนังสือว่ามันสายสังคมศาสตร์อะอ่านหนังสือเดี๋ยวเธอก็รู้เหมือนเราเราอาจจะแค่บอกว่าไปค้นเอาเนี่ย Google เอาหนังสือเล่มนี้แล้วไปอ่านตามเราใช่ไหมก็อาจจะมีคิดวิเคราะห์นิดหน่อยแต่มันก็ไม่ได้แบบคือส่วนตัวนะหลายคนถ้าฟังอย่างนี้อาจารย์ฟังทางนี้ก็อาจจะโมโหแต่เรารู้สึกว่าก็มันจริงคือทุกอย่างอ่ะมันเรียนรู้กันได้หมดเพียงแค่การเขียนการอะไรนะมันเป็นสไตล์นะคะคือเราไม่ใช่แบบอย่างวิชาแพทย์เลยที่มันจำเป็นจำเป็นที่จะต้องแบบเออเย็บยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นเทคศัพท์เทคนิคลักษณะกระดูกนู่นนี่นั่นนะเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็ทำได้แต่มันก็จะไม่หวือหวา ปรากฏว่าพอมีงานที่มันอะไรแบบเนี้ยนะแล้วเริ่มมีต้องใช้คำคำว่ามีอำนาจอยู่ในมือทุกท่าน เราก็เลยไปจ้างนักศึกษาที่หลายคนน่ะต้องบอกตอนนี้เครียดเพราะว่าเรียนจบมาปุ๊บตกงานนะคะก็ยังหางานไม่ได้เพราะว่าบริษัทอะไรก็ยังไม่ได้รับยังเป็นกิจลักษณะเนาะเราก็เลยแบบเอาโปรเจกต์ที่เรามีเนี่ยอ้าวใครจะรับทำบ้างนะคะคือนักศึกษาเนี่ยแน่นอนว่าเวลาคุยราคาตกลงกันเนี่ยอดีตนักศึกษาเนาะพวกจบใหม่ เรทราคาไม่แพงอยู่แล้วแต่เราก็คือต้องพูดตามตรงว่าเหมือนความรู้สึกที่มันคุณค่าที่พูดถึงตรงนี้คือว่าถ้าเราไม่ได้มาได้รับโอกาสในการทำงานตรงนี้ถ้าเราไม่ได้รับโอกาสในการมาทำสายเนี่ยหรือว่ามาทำเนี่ยตอนนี้มาทำ พี อาร์ ทำอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้มีโอกาสในการจ้างนักศึกษาเยอะขนาดนี้และรู้สึกดีมากที่แบบเหมือนหมุนชั่วชั่วชั่วเฮ้ยคนนี้เหมือนกับทีมที่ถ่ายวิดีโอนึกถึงคนนี้เอาถ้าวิดีโอคนนี้ไม่ได้เอาวิดีโอคนนี้อีกคนคนนั้นทำคอนเทนต์คนนี้ทำ graphic design คือเรารู้สึกดีมากที่อดีตนักศึกษาหลายคนเหมือนซับได้รับงานไปอ่ะจริงๆแล้วเราก็แบบรู้สึกดีใจที่เขาเองเขาก็เริ่มรู้สึก happy ว่าใช่ไหมคนเรามันอยู่บ้านว่างๆมันเครียดนะแล้วเหมือนพอเขาได้งานเขาก็ยังเดินเข้ามาในมหาวิทยาลัยที่เขาจบเนาะแต่แบบมาในฐานะที่ไม่ใช่ว่าเดินมาล่องลอยอ่ะก็คือมาทำงานนะบางครั้งเราก็มีการติมีอะไรปกติเลยอุ้ยทำไมทำแบบภาษาไทยเธอผิดเนี่ยเรานั่งแก้งานกันแต่ว่ามันไม่ใช่การทำงานด้วยความเครียดอีกต่อไปสำหรับส่วนตัวนะคะคือรู้สึกดีมากที่เราได้เปลี่ยนชิฟประเด็นทางสายงานนิดนึงแล้วต้องบอกว่าอันนี้มันก็เลยเป็นอัปเดตนิดนึงที่จะมาเมาส์ว่าเออการสร้างคุณค่าเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้นะโดยที่แบบบางทีเราไม่รู้ตัว หรือว่าความประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้ตกกับเราคือเนี้ยในกรณีนี้เรารู้สึกว่าไปตกกับเด็กเออแต่ว่ามัน happy มาก อันนี้คือแบบจะดูเมาส์ไปนิดนึงนะคะแต่ว่าขอเมาส์นอกจากนี้เนี่ยนอกจากเออทำเป็นทีมเนี่ยเราก็เลยเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาประการหนึ่งว่าเออถ้ามีงานอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเราขอใช้ทีมที่เรากำลังสร้างขึ้นมาเนี่ยเหมือนเราคล้ายๆเป็นตัวกลางอะค่ะที่เราไม่เก่งอะไรเลยนะทำอะไรก็ไม่ใช่เป็นกราฟิกก็แบบโทษนะง่อยมากเลยอะไรเงี้ยนะคะก็เลยแบบเหมือนกับเป็นเป็นตัวกลางที่รวมคนอะแล้วตอนนี้ใครจะเอาอะไรนะบอกอันนี้พูดจริงๆแล้วมีคนอยากได้คนนู้นคนนี้เต็มเลยเหมือนล่าสุดเนี่ยเราไปสัมภาษณ์ครูคนหนึ่งนะครูบอกว่าเนี่ยผมอะออกจากมหาลัยนานและแน่นอนเป็นครูเนาะเป็นครูแบบสอนนู่นสอนนี่ผมไม่อยากได้คนทำวิดีโอเราก็นึกอ้าวเด็กเรามีไปเลยครูเอาอะไรว่าไปนะคะหรือตอนนี้ใครอยากได้อะไรมัน happy ทุกท่านที่เราเหมือนกับขยายนะขยายความแบบว่าสัมพันธไมตรีของเราไปกับหน่วยอื่นๆนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออแต่ทุกวันเนี้ยตอนนี้นะออกเงินที่จริงๆมันเป็นเงินวิจัยเรานะหรือว่าเป็นเงินที่เอาง่ายๆถ้าเราไม่แบ่งใครอ่ะมันเป็นเงินที่เราได้แต่เราเอาเงินตรงเนี้ยมาซับแล้วก็มาจ้างเด็กเองอันนี้มันมีทั้งเงินในส่วนของมหาลัยที่เราไปจ้างเด็กทำงานให้มหาลัยแล้วก็เป็นส่วนที่เราจ้างเด็กมาทำ Infinity นะคะหรือว่าทำตัวพอดแคสต์เนี่ยเราก็จะมาเมาให้ฟังว่าโอเคถึงแม้มันจะเป็นเงินวิจัยเราแต่ว่าแน่นอนเราก็ไม่รู้เอาเงินที่ไหนมาจ้างนะก็เอาเงินเนี้ยปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนั่งรวมตัวเลขนะคะเราได้จ้างเด็กไปแล้วเกือบมูลค่า สองแสน บาทนะคะซึ่งเป็นเงินต้องขอบคุณมากใครก็ตามที่ให้ทุนวิจัยเดียนนะคะก็ตกเดือนนึงราวแบบ สองหมื่น บาทคือบางเดือนมันอาจจะเยอะหน่อยหรือบางเดือนอาจจะมีการจ้างในประเด็นอื่นๆซึ่งแต่ละเดือน สองหมื่น บาทเนี่ยเราได้ช่วยคนหลายคนอาจจะไม่ได้เยอะนะคะคือถ้าเทียบกับเจ้าสัวหลายท่านเนี่ยคือถือว่าเป็นอยู่ระดับติ่งมากใช่ไหมเป็นเหมือนกับด้อยด้อยมากแต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวเราเองรู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอ่ะมันเหมือนได้ชูตัวเองขึ้นมานิดนึงว่าเออ เหมือนเป็นบัวที่พ้นน้ำนิดนึงว่าเอออย่างน้อยเราก็รู้แล้วล่ะว่าเรามีชีวิตแต่ละวันไปเพื่อใคร <laughs> สมมติว่าเกิดวันมะรืนนี้เราเงี้ยเราไม่มีเงินเราไม่มีรายได้เราก็จะไม่มีเงินให้เด็กเหล่านี้นะซึ่งเขาอาจจะต้องการหรือไม่ต้องการเราไม่ได้สนใจตรงนี้นะแต่เรารู้สึกว่ามันก็ดีถูกไหมอยู่ดีๆแบบมีคนมาให้ท่านทำนู่นทำนี่แล้วก็มอบค่าตอบแทนให้นะคะคือทุกวันนี้โนมีก็จะมีทีมเขียนคอนเทนต์นะคะเพจ Infinity นี่แจ้งให้ทราบว่าไม่ได้ทำเองนะคะก็มีทีมนักศึกษาอดีตเนาะทำให้คนเขียนอย่างถ้าเป็นภาพยนตร์ก็จะเป็นคนหนึ่งเนาะนอกจากนั้นเราก็ไปทำเพจอื่นชิฟไปเพจอื่นก็จะมีทีมเขียนต่างหากอีกนะคะแล้วก็มีทีมกราฟิกอ่าแต่อย่าง Infinity นี่จริงๆคนดูแลน้อยมากนะในปัจจุบันแล้วก็จะมีตอนนี้มือวิดีโอวิดีโอเล็กน้อยคือมันก็ผสมผสมกันนะคะแต่ว่ามีทีมตัดพอดแคสต์ด้วยซึ่งอาจจะทุกท่านบอกว่าเอ๊ะมันดูไม่ consistency ก็ต้องบอกงี้ว่าทีมตัดเนี่ยมีไม่ใช่คนเดียว อันนี้ก็แล้วแต่คนว่าใครตัดยังไงนะคะบางทีเราก็ตัดเองด้วยอย่างสัปดาห์นึงก็จะตัดเองสักประมาณสองรายการก็คือ What's Up เชียงใหม่แล้วก็อย่าง Minimalist Diary เนี่ยถ้าวันไหนมีเวลาก็นั่งตัดเองถ้าไม่มีเวลาก็คือลงมันทั้งอย่างนั้นนะคะก็ประมาณนี้ซึ่งแปลว่าเราอ่ะได้ช่วยเด็กอยู่อย่างน้อยๆนะเราคิดว่าตอนนี้น่าจะเกินอ่ะเกินอยู่แล้วเกินห้าคนต่อเดือนนะคะในการที่จะมอบรายได้ให้กับนักศึกษาอดีตนักศึกษาเหล่านี้อืมซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าเออตราบใดที่เรายังมีเงินวิจัยเข้ามานะตราบใดที่เรายังมีหวังกับชีวิตที่จะทำอย่างอื่นนะนอกที่จากว่าทำตามเหมือน ที โอ อาร์ Term of Reference งานที่เราได้รับมาเนาะตราบนั้นเนี่ยเราจะมีความสุขมากและเราก็คาดหวังทุกท่านว่าวันไหนที่ท่านเบื่องานเพราะว่าถ้าท่านฟังเสียงน้องหมีมาสักประมาณ หกเจ็ด เดือนที่แล้วเนี่ยเรามีอาการเบิร์นเอามากเบื่อคือแบบนอนอยู่แบบโทษนะนอนแบบโง่ๆเลยทุกท่านแล้วก็เบื่อนะคะไม่รู้อยากจะทำอะไรตื่นขึ้นมาก็เบื่อตอนนี้มันมีอะไรที่แบบพอเรา shift แค่นี้เองทุกท่านพอเปลี่ยนงานนิดนึงอ่ะหรือแบบเปลี่ยนอะไรบางอย่างเฮ้ยพอมัน shift ปุ๊บเฮ้ย happy แล้วนอกจากนี้นะคะนอกจากออกเงินตัวเองเนาะนอกจากเงินมหาลัยในการจ้างอดีตนักศึกษาทั้งหลายตอนนี้เราก็เหมือนกับได้รับความร่วมมือมากขึ้นนะด้วยความที่ไปต้องเรียกว่าเป็นไปแจนมาอะไรเงี้ยตอนนี้ล่าสุดเราได้ทุนอันนึงชอบมากเลยทุนจาก Sustainable Ocean Alliance นะคะคือเขาให้คนทั่วโลกเนี่ยมันก็ประกาศทั่วไปแหละให้คนทั่วโลกสมัครขอทุนเป็นทุนเนี่ยไม่ได้ทุนมาให้ตัวเองเนาะแต่เป็นทุนที่จะไปทำประโยชน์แก่สังคมอะไรบางอย่างนะน้องหมีก็แบบเอออยู่ดีๆนึกไงไม่รู้มันเป็นอะไรที่เบสิกมากเลยนะแล้วก็คิดว่าจะไม่ได้ทุนเพราะว่าเราบอกว่าเราอยากจะทำเป็นแบบทำความสะอาดแม่น้ำอะไรเงี้ยนะเพราะรู้สึกว่าอย่างประเทศไทยก็เออเราเป็นหนึ่งใน top ห้าอาจจะหลังอาจจะ top สิบนะในการทิ้งพลาสติกลงเป็นขยะแล้วก็ทิ้งไปในทะเลมากที่สุดนะเนาะรวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยนะในอาเซียนนะเพื่อนๆบ้านแล้วไปกันหลายประเทศเลย เราก็เลยว่าเออเพราะเหตุนี้เราก็อยากจะตอบแทนแก่โลกบ้างนะด้วยการไปทำความสะอาดคูคลองคือบ้านเราไม่ได้อยู่ติดทะเลเราก็เออคูคลองก็ยังดี ปรากฏเฮ้ยเวลาผ่านไปให้ทุนเฉยแต่ว่าเป็นทุนขนาดเล็กก็คือพันเหรียญสหรัฐนะก็ประมาณ สามหมื่น บาทกว่าๆแต่เราก็เผื่อค่าเรทค่าอะไรเราก็ตีว่าอาจจะพอมาถึงมือเราจริงอ่ะ สองหมื่น บาทกว่าๆ สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ยก็โอเคละเราก็เลยแบบอ่ะเตรียมเด็กอีกมีเด็กมาบ่นนะทำเป็นเล่นนะทุกท่านมีเด็กบ่นว่าเฮ้ยช่วงนี้แบบไม่มีอะไรทำเลยอาจารย์แบบอยากทำนู่นทำนี่เราก็แบบอ้าวดีใจด้วยจ้ะทุกคนใครจะรับงานนี้ปรากฏอู้เด็กรีบนะเหมือนแย่งกันแบบอยากทำอ่ะคือเด็กก็ไม่ใช่ได้อะไรตอบแทนแต่มันอิ่มใจกันเราก็บอกว่าเอางี้เราอ่ะแค่ทำความสะอาดคลองเคิงหรือแบบไปลงแม่น้ำอะไรเงี้ยเราว่ามันไม่ฟินเราก็บอกว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ไปเช่าแคนูมา คือแต่ไม่รู้ได้ปะนะน้ำอาจจะเชี่ยวเดี๋ยวดูทีไปเช่าแคนูมาหรือไปเช่าเรืออะไรที่มันแบบเป็นหลักการว่าใช้พายใช้อะไรคือแม่น้ำมันไม่ได้ใหญ่มากที่จะไปทำแล้วเดี๋ยวเราจะเขียนหนังสือไปถึงเด็กโรงเรียนหนึ่งที่เรา love มากนะคะและเป็นเด็กประถมให้ทำกิจกรรมเป็น buddy จับคู่กันพี่กับน้องหล่อนต้องดูแลเด็กให้ดีแล้วเดี๋ยวเอาเสื้อชูชีพใส่เด็กด้วย <laughs> พอเกิดอะไรมาเดี๋ยวเราถูกจับนะคะแล้วก็ต้องมีเขาเรียก consent form เนอะให้เซ็นจากพ่อแม่แล้วก็ต้องเขียนไปถึงผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราทำแล้วก็จับเป็น buddy นี่แหละพาน้องเที่ยวนะก็คือเหมือนกับพามาจากโรงเรียนแล้วก็พาไปไป clean up ทั้งหลาย clean เสร็จแล้วก็จะเลี้ยงข้าวนะด้วยเงินที่ไม่ได้มาจากประเทศไทยนะคะนี่รับเงินนอกนะคะคือแอบพูดซะหน่อย <laughs> ดีใจซึ่งเขาบอกว่าในโครงการของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในประมาณเจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบหกโครงการจากทั่วโลกที่ได้รับคัดเลือกไปเออแล้วก็บอกว่าคือพอเป็นไอเดียเนี้ยแต่ท่านถ้าเกิดอยากช่วยเรานะเสริมมาได้ว่าเฮ้ยเราควรทำอะไรที่มันแตกต่างกว่านี้แล้วเราก็จะเอามือถ่ายวิดีโอจ้างเด็กอีกทั้งหมดทั้งมวลจ้างเด็กทำหมดนะคะมือถ่ายให้ตังค์ซะหน่อยนึงแล้วก็ไปถ่ายแบบตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ทำเหมือนกับเป็นสรุปงานอะชิ้นหนึ่งแล้วก็ส่งให้กับผู้ให้ทุนไปนะคะซึ่ง เราก็รู้สึก happy อ่านี่อีกอันนึงตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ทำสารคดีซึ่งถ่ายเสร็จแล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักศึกษาพิการนะคะแล้วก็อดีตนักศึกษาที่พิการเหมือนกันก็มองว่าเมืองเนี่ยมันจะมีอุปสรรคไหมหรือมหาวิทยาลัยเองเนี่ยมีประเด็นไหนที่ต้องปรับปรุงเพื่อนักศึกษาพิการอยู่บ้างซึ่งเขาบอกโหพอไปถ่ายกันมาทุกท่านได้ประเด็นที่แบบดราม่าเยอะมากเช่นแบบบางกรณีเงี้ยนักศึกษาก็คืออ่ะสมมติห้องสมุดปรับปรุงลืมลืมคือนักศึกษาก็แบบเหมือนไม่ให้ขึ้นลิฟต์อะกลายว่านักศึกษาที่พิการก็พอไม่ขึ้นลิฟต์ใช่ไหมไปไม่ได้เลยต้องวานเพื่อนนะคะจ้างวานให้เพื่อนไปยืมหนังสือให้อะไรเงี้ยมันก็มีหลายประเด็นนี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์นึงนะคะแล้วมีอีกโปรเจกต์นึงคือหลายอันละเริ่มแบบว่าพูดไปเมาไปฟินเวอร์ อีกโปรเจกต์นึงก็คือเป็นเหมือนกับเราก็จะเอามีอ่ะ แอล จี บี ที แล้วนะพูดถึงนักศึกษาสมัยก่อนที่แบบโดนกลั่นแกล้งโดนบูลลี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้เห็นก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จพอสมควรนะพอสมควรเราก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิดใครเจออะไรแบบเนี้ยนะคะงานท่านมันอาจจะน่าเบื่อ คือเพราะว่าเราเป็นมาก่อนแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่เมื่อท่านเจออะไรสักอย่างโอปราห์วินฟรีเคยพูดนะเพราะเธอเคยทำงานในเชิงสื่อมานานจนกระทั่งเธอมาทำรายการโอปราห์วินฟรีโชว์ใช่ไหมจำได้ว่าเธอบอกว่านาทีที่เธอนั่งบอก it just felt right นะคะเราอยากให้ท่านมี moment aha แบบนี้มากเลยซึ่งน้องหมีคิดว่าตอนนี้เริ่มเจอนะคะเริ่มเจอแล้วแล้วก็หลายอันมันตอบโจทย์ในชีวิตเราเป็นอย่างดีนะเช่นตอนนี้แบบล่าสุดพอพี่แพทตั้งโจทย์มาปกติเราอาจจะบอกเฮ้ยเป็นปัญหาไม่เลยเราก็รับสมัครทุนอ่ะใครอยากได้ทุนมากระจายข่าวเชื่อไหมทุกท่านเพราะว่าพี่แพทจะมาแล้วและจะมอบทุนเลยเราก็มีเวลาในการรับสมัครและคัดเลือกน้อยปรากฏเปิดแป๊บเดียวเปิดรับสมัครสามวันนะใครจะสมัครทุนสมัครเด็กสมัครมาห้าสิบกว่าคนนะคะแล้วมีวันเวลาสัมภาษณ์เพราะว่า ประมาณครึ่งวันหรือวันเดียวก็ยังคิดโอ้ตายแล้วปวดเฮจะสัมภาษณ์ยังไงแล้วจะได้คนที่เหมาะสมที่สุดอย่างไรนะและอย่างที่บอกว่าเพื่อที่จะให้ทุกคน happy มากที่สุดเราก็ตั้งใจมากว่าจะเอาเรื่องราวของเด็กเหล่านี้มาถ่ายทอดให้พี่แพทฟังนะตอนเจอกันว่าเฮ้ยเด็กที่ได้เป็นอย่างไรนะมีคนสมัครกี่คนคือทำเป็นชาร์ตสรุปให้เขาเราคิดว่าน่าจะ happy กันทั้งคู่นะคะแล้วก็พี่แพทก็จะได้ขึ้นมงสวมมงนะคะมอบเวทีนี้ให้กับเด็กๆแล้วก็มอบสตางค์เป็นค่าเทอมการศึกษาให้เด็กอืมอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบสัปดาห์นี้ happy หน่อยนะถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวที่แบบงานเยอะอืมแล้วก็เหมือนกับเจออะไรที่มันกวนใจทุกสัปดาห์ใช้คำนี้เราคิดว่าชีวิตคนเป็นอย่างนี้ทุกท่านไม่แน่ใจทุกท่านเป็นไหมหลายคนที่อารมณ์ดีตลอดเวอันนี้ยินดีด้วยแต่น้องหมีจะเป็นคนฟึบขึ้นลงขึ้นลงคือจะมีเรื่องแบบโอ้ยดาวจังโมโหจังดีใจจังขึ้นลงแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีกำลังจิตใจดีเพราะว่ามีอะไรใหม่ๆที่ท้าทายให้เราทำนะแล้วก็ คือไม่รู้จะพูดไงแต่พูดว่าเฮ้ยท่านต้องหาคุณค่าอะไรบางอย่างในตัวงานที่มันอยู่ลึกขุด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 ขึ้นมาให้เจอนะคะแล้วก็เฮ้ยเราเป็นกำลังใจทุกท่านเพราะว่าเราผ่านมาทุกรูปแบบอืมต้องบอกสัปดาห์นี้นะไปเจอกับอาจารย์อดีตอาจารย์ของตัวเองซึ่งเรามีความเหมือนกับเป็นปมบางอย่างกับอาจารย์ของตัวเอง <laughs> คือเราอะมาได้รับทุนไปเรียนต่อใช่ไหมคะแล้วเราจะต้องมาใช้ทุนที่สถานที่ที่แห่งหนึ่งนะคะปรากฏว่าก็คือสถานที่ที่เราเรียนจบมาแหละแล้วคือเรื่องมันยาวมากทุกท่านแต่มันเป็นเรื่องการเมืองและอื่นๆลึกลับซับซ้อนทำให้เราไม่ได้ใช้ทุนแล้วเราก็ต้องมาถูกเด้งมาใช้ทุนที่อื่นนะแล้วคนที่เหมือนเราก็รับทราบมาว่าอาจารย์เขาพูดถึงเราอย่างไรบ้างอะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่จะเราก็เข้าใจแหละเหมือนทุกคนก็ไม่อยากที่จะรับเรื่องเราเป็นภาระปัญหาเออเหมือนกับเฮ้ยมันใช้ทุนไม่ได้แล้วอ่ะจะทำยังไงแต่ว่าก็ไม่มีใครที่อยากจะรับว่านึกออกไหมอ่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เจอท่านท่านก็เบิดกระจำเราไม่ได้นะเราก็เลยทักว่าอาจารย์เหมือนตะโกนประกาศนามว่าเฮ้ยอาจารย์สวัสดีค่ะจำได้ไหมอะไรเงี้ยเฮฮาเฮฮานะคะแต่ว่าจิตใจเนี่ยก็จะแบบมีความ something นะเป็นปมอาจารย์เขาก็เหมือนแบบระลึกเฮ้ยผมผมจำคุณไม่ได้แต่เหมือนจำได้ละเราก็พยายามย้ำว่าจำได้ไหมที่แบบอะไรอย่างเงี้ยคือพูดยังไงดีทุกท่านมันเป็น feeling ขึ้นลงจริงนะแล้วเราก็รู้สึกอย่างหนึ่งว่าบางทีมันต้องเรียนรู้ที่จะ let it go นะคะแล้วอาจารย์เขาก็เหมือนคุยก็คุยดีคุยปกตินะแล้วก็มันก็จะผ่านไปทุกท่านเนาะ สิ่งนี้ก็ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นอะไรที่มั่วมากเพราะมีหลายเรื่องนะแต่ว่าไฮไลท์ของเราคือเราที่จะเล่าถึงเรื่องของคุณค่าของงานแล้วเราอยากให้ทุกท่านหาให้เจอจริงๆนะเราไม่รู้ว่าจะด้วยวิธีใดนั่นแหละแต่ส่วนตัวเราคือการถ้างานตรงนี้มันไม่ work แล้วเราย้ายสถานที่ทำงานไม่ได้ลองเปลี่ยน shift สายงานบางอย่างหรือแม้กระทั่งท่านทำอะไรที่มันต้องเดิมๆอ่ะแต่ลองเปลี่ยนวิธีการดูเราว่าท่านอาจจะมีความ enjoy มากขึ้นนะสัปดาห์นี้มันไม่ได้เป็นการแบบมาแบบ how to ใดๆเนาะแต่ว่ามาเล่าเรื่องให้ทุกท่านฟังก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบอยู่กันจนจบรายการแล้วก็ถ้าท่านไป ทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเมืองประเด็นไหนอยากเมาส์เนาะมันก็ก็เมาส์ได้เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเจอนักศึกษาเยอะมากเลยที่แบบเขารู้สึกอินอะไรพวกเนี้ยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่ฟังรายการของเราแล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่กับทุกท่านเนาะในรอบสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ